สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ คุณขวัญเรือนเทียนทอง สวัสดีครับ ครับผม ผมอยากให้ท่านได้เล่าประวัติและก็ผลงานในหลากหลายด้านที่ผ่านมาครับผมสักเล็กน้อย
ก็ จากการที่ดิฉัน เคย ศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นะคะ ในขณะนั้นน่ะก็เรียนในสาขาพัฒนาชุมชน ซึ่งมันตรงค่ะ ช่วงดิฉันเคยเป็นกำนันมาก่อน ฉะนั้นแล้วมันก็ตรงกับการที่ดิฉันเอาไปใช้งานได้มากนะคะ ฉะนั้นก็ อาจารย์ก็ น่ารักมาก อาจารย์ก็อายุน้อยกว่านักศึกษานะคะ นักศึกษานั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นกำนันเนี่ยก็อายุห้าสิบขึ้นทั้งนั้นนะนะคะ ทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน และในที่สุดอาจารย์ก็ทำให้พวกเราเนี่ยเรียนแล้วมีความสุขค่ะ ทั้งจะลงไป เนื่องจากอาจารย์พาลงไปในพื้นที่ แล้วก็ไปพบปะกับปัญหา แล้วเราก็นำกันเข้ามาช่วยกันแก้ ฉะนั้น ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ก็เลยมีความสุขมากในการได้เรียนที่ ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ
ครับท่านผมทราบมาว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสระแก้วด้วยใช่ไหมครับ และยังเคยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วด้วยใช่ไหมครับ ครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับท่าน ท่านทำได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์อย่างไรบ้างครับ
คือ เนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ที่อยู่สระแก้วนะคะ อยู่ติดกับอบจ.เลยค่ะ คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการ เราก็ได้คุยกันกับอาจารย์นะคะ ในการที่จะขอบุคลากร เข้าไปช่วยที่ อบจ.เราก็ได้รับความร่วมมือและอาจารย์ก็ให้น่ารักมาก ส่งอาจารย์เข้ามาช่วยเรา การทำงานก็ราบรื่นและเป็นไป ทำงานด้วยมีความสุขด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมที่
ค่ะ
คุณขวัญเรือนได้เสียสละเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อส่วนรวมครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมมีเวลาอันสั้นๆนะครับอยากให้แสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกๆท่านนะคะที่ได้ เรียนจบแล้วก็หวังว่าทุกๆท่านนั้นนะคงจะได้ นำวิชาความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะเข้าไปพัฒนาท้องถิ่นของเราแล้วก็ใช้กับชีวิตประจำวันและครอบครัวนะคะทำให้ชีวิต ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยได้รับความสุขค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ